กว่าจะได้เม็ดเกลือภูเขาจากบ่อเกลือแปดร้อยปีมีติเดียวในโลกอยู่บนเขาแล้วมันเก็มได้จะได้แปลกขนาดไหนไปพอวิธียากกันครับตอนนี้มูสูอยู่กับไอเคนกำกินนานวันนี้ผมออกเดินทางมาเตรียมอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านระหว่างทางเขาก็จะหันวิวนาเข้ากับวิวภูเขาโอบล้อมเขาอยู่ถือเป็นแหล่งโอโซนจั้นดีเลยล่ะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านบ่อหลวงแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่ทำเกลือเป็นอาชีพสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นก็มาป้าใส่ลุงสีวันลุงเปิ่นก็ยะเกลือมานี่หลายปีแล้วเนาะผมก็เลยไปขอยะตัวลุงแกก็พาไปพอขั้นตอนแรกคือเขาจะต้องมาตักน้ำเกลือในบ่อเกลือก่อนเดิมที่จะมีอยู่เก้าบ่อที่ทำหลักๆมาเดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่สองบ่อตอนนั้นที่ยะไว้ขายนอกนั้นเจ้าบ้านเปิ่นจะเอาไว้แลกเปลี่ยนสินค้าและคนที่จะตักน้ำเกลือได้จะต้องผ่านพิธีขึ้นซาขึ้นมีก่อนก็เป็นพิธีขอขมาเจ้าหลวงเพื่อขออนุญาตขึ้นตักน้ำเกลือและจะต้องเป็นคนในหมู่บ้านหรือมาเป็นเขยถึงจะขึ้นไปตักได้ครับอันนี้ก็เป็นบ่อที่สองนะครับตัดผ่าไปพอบ่อที่หนึ่งก็จะคล้ายๆกันเลยต่างกันตีฟังนี่ขอบบ่อจะเป็นไม้หมดเลยถึงสองบ่อนี่ก็มีอายุแปดร้อยปีแล้วครับหลังจากตักน้ำเกลือเสร็จแล้วก็เปิดวาล์วเลยครับน้ำเกลือก็จะไหลไปตามต่อผ่านปื้นซีเมนต์ไปต่อไผ่ต่อมันอย่างของต่อนี่ก็จะไหลไปหาเตานี่ต่อนี่ก็จะไหลไปหาเตาปุ้นแต่ละหลังคาก็จะใช้วิธีต้มแบบโบราณกันทั้งหมดกูเตาจะต้องเป็นเตาดินแล้วก็จะใช้หลัวเป็นเจื้อเพลิงหลังจากน้ำเกลือเต็มบ่อแล้วเขาก็มาเริ่มต้มเกลือเลยครับก็เอาน้ำคุมาตักน้ำเกลือในบ่อที่ไหลมาเมื่อกี้แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อขางเลยครับใส่ไปนักๆเอาจนแม่เต็มปุ่นนะแล้วก็ต้มละไว้ประมาณ
จะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงผ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงเกลือก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเขาก็จะพดเกลือที่ยะไว้ก่อนหน้าเอาไปใส่รวมในเตอหมูครับเสร็จแล้วก็เอากล้วยไปใส่ไว้ที่เดิมแล้วก็ไม้แซะเกลือมาเคาะเกลือตีขอบหม้อขางออกจีเนอร์เคาะเสร็จแล้วก็ตักเกลือใส่กล้วยเลยครับตักไปให้หมดเลยคือเหลือแต่น้ำแล้วก็ปล่อยมันยัดน้ำมาจีนะจนกว่ามันจะแห้งหรือจะโป๊ตตอนเกลือหลอกไม่ก็ตัวกันก็ได้ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนแพ็คถุงเฮาก็ไปตักเกลือแต่ยะเสร็จแล้วมาเตรียมพร้อมเลยครับขนาดถุงก็มีหลายไส้ส่วนอันนี้จะเป็นขนาดถุงหนึ่งกิโลกรัมครับเสร็จแล้วก็มัดหนังยืดเกลือตัวนี้ส่วนใหญ่จะมีตา จี ไอ ทั้งนั้นนะครับเป็นเครื่องหมายรับรองว่าสินค้ามีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์จากแหล่งผลิตในท้องถิ่นที่อื่นจะบ่สามารถเลียนแบบได้เลยอันนี้เป็นดอกเกลือครับใช้เวลาต้ม หนึ่งถึงสอง วันปุ่นนะเป็นเกลือที่มีโซเดียมต่ำและธาตุสูงใช้ปรุงอาหารเป็นหลักเกลือภูเขานอกจากจะเอาไปแปลงเครื่องปรุงแล้วก็ไปแปรรูปได้หลายอย่างแปลงสบู่เหลวก็ได้ยาสครับขัดผิวก็เหมาะก็เอาเกลือมาผสมกับสมุนไพรแล้วก็นวดให้เข้ากันแต่งกลิ่นให้น้อยก็จะออกมาเป็นสครับขัดผิวจะอีกครับทำสปาเท้าก็เหมาะผสมสมุนไพรเสร็จแล้วก็เอาน้ำอุ่นใส่ชามมาวางรอเลยแล้วก็ใส่เกลือแจ่เท้าปริมาณตามใจชอบและก็เอาตีนจุ่มไปเลยครับจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เลือดลมไหลเวียนดีชาวบ้านเราว่าสมัยก่อนตันนี่จะมีน้ำพุดขึ้นมามีสัตว์ป่ามากินดินโป่งดินเกมพรานป่ามาหันใส่ก็รู้สึกแปลกก็เลยลองจิ้มพอกลายเป็นว่าน้ำมีรสเค็มก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าหลวงเมืองน่านเจ้าหลวงเมืองน่านก็เลยเอาคนมาเคลียร์พื้นที่ป่าก็เป็นตีมาครับส่วนตีว่าเป็นอย่างบนภูเขาถึงมีน้ำเค็มมีหลักฐานทางธรณีวิทยาและก็ได้สันนิษฐานว่าที่บ้านบ่อหลวงนี่หลายล้านปีก่อนมีการตกตะกอนของน้ำทะเล ก็แสดงว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน เต้าถึงมาเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีจั้นเกลือหินใต้ดิน หรือมีเป็นโดมเกลือหินอยู่ตั้นนี่เลย และน้ำเค็มในบ่อนี่ก็พุดขึ้นมาตลอดเวลาเลย ยังบ่เคยหันว่ามันจะแห้ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกและก็โจคดี เพราะสมัยก่อนเกลือจะมีก้านักกว่าเงินกว่าทองเลยนะ มาเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันกลายเป็นแหล่งผลิตเกลือ และก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนแวะมาแอ่วได้ตลอดเวลา ของฝากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกลือเนี่ยนะครับ จะบ่มีไอโอดีนเป็นผงละเอียดบ่ต้องเอาไปปั่นแถมแล้ว และก็บ่ได้มีความเค็มจัด ใผอยากได้ก็ไปแอ่วบ่อเกลือเนอะหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ ถ้ามีเครื่องหมาย จี ไอ อันนี้ของแต้แน่นอนครับ